ทำไมคนแต่งหน้าจะต้องทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยเนาะอืม สงสัยนะ แต่เป็น มาค่ะ คือไม่ได้แต่งหน้าเมาส์มอยกับเพื่อนเช้าๆมานานละ วันนี้ก็เลยส่งลูกเสร็จนะคะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าเมาส์มอยกันเนาะ อันนี้ก็คือทา foundation ไปแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าไปส่งลูกสาวมาเมื่อกี้ อ่ะเราก็เข้ามาตบอีกนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะลงเป็น blush blush jelly นี่หน้าตาอย่างนี้นะ หรือใครมีอะไรก็อยากลงก็ลงเนาะ เพราะว่าแต่งหน้ามันไม่เหมือนกันหรอกแต่ละคนอะเราจะจะลงเป็น blush jelly นะ อันนี้โพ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 เข้าไป ไม่ต้องไปดูว่ามันแบบว่า มันเท่าปะวะมันในนู่นนี่นั่นปะวะอะไรเงี้ย เอาแค่แบบเราสบายใจที่จะลงอ่ะหน้าเราอะค่ะอย่างเงี้ยเนอะอ่ะเดี๋ยวจะควบคู่กับกระจกไปด้วยนะ เพราะว่าในกล้องมันอาจจะแบบโฟกัสเบาบาง แต่เราต้องเจอกับชีวิตจริง อ่ะนะจ๊ะก็จะปัดปัดไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะจ๊ะก็จะไปลงตา ตาถ้าใครมีอะไรอยากใช้ก็ใช้นะ เพราะว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ fix ว่าใครจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่ โบ๊ะเข้าไปค่ะ อ่าเราก็โบ๊ะลงไปอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะจ๊ะก็จะใช้ glitter สักนิดนึงไปที่กลางตา อ่านี่ แล้วเราก็จะมาเสริมดั้งกันสักเล็กน้อยนะคะ โดยใช้เป็นสีเข้มนะคะ ลงที่สันดั้งนี้ปาดลงมาค่ะ ให้ถึง นี่นะเธอต้อง นี่รูจมูกนี่เธอต้องขึ้นไปตรงนี้นะ อ่าทำแบบนี้สองข้างค่ะ แล้วเธอก็ตัดปลายจมูกหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเธอจมูกยาว เนี่ย ลงด้านข้างแล้วก็กดปลายจมูกนิดนึงเห็นไหมดั้งเริ่มมา แล้วเราก็ใช้สีขาวเนี่ยลงสันดั้งตรงนี้ แล้วก็ปลายดั้งตรงนี้ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งไปโบ๊ะบะอะไรกับมันนะคะ เพราะเรายังไม่ได้เซ็ตทุกอย่าง เราจะเซ็ตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นค่ะ ใช้แป้งฝุ่นที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ โบ๊ะเซ็ตเข้าไปนะคะน้าจ๊าจะใช้เป็นพู่กันใหญ่กับแป้งฝุ่น ไปค่ะ เซตกัน พอทุกอย่างออกไปนะคะ แล้วเราก็มาเก็บตกเล็กๆน้อยๆค่ะน้าจ๊าจะเก็บตกโดยการเติมแก้มเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ลงไปที่หน้าแก้มเพื่อให้ดูน่ารักอะหรือเปล่า อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เกิดความน่ารักตะมุตะมิหรือเปล่า แล้วแต่คนจะมอง หลังจากนั้นก็จะไปติดขนตา นี่เลยขนตาตัวนี้เลยที่จะใช้นะคะ เป็น เอส ทู Volume ไปติดกัน อ่ะ หนึ่งข้างไปละ เหลืออีกข้างหนึ่งไปต่อ เรียบร้อย พอมีขนตาแล้วชีวิตมันก็ดีขึ้นเนาะ ไปค่ะ แล้วก็จะไปลงปากกัน อุ๊ฟ ยังไม่ได้ลงคิ้วเลย ไปลงปากแล้วกันเนาะ เติมปาก นี่แล้วจะทำไมต้องใช้พู่กัน เพราะมันจะหมดจ้ะ ทำไมคนแต่งหน้าจะต้องทำหน้าแบบ อย่างเงี้ย เนาะอืม สงสัยนะ แต่เป็น แล้วก็มาจัดระเบียบคิ้วนะเนี่ยเราก็จะใช้เนี่ยฝนพวกครีมพวกแป้งที่มันติดอยู่ออก แล้วเราก็ใช้มัสคาร่าลงค่ะไปะ นี่นะ ลงคิ้วค่ะ ขออนุญาตใช้กระจกนิดนึงนะคะ นี่ เธอแต่ฉันจะแนะนำนะ เธอควรเป็น อ่ามัสคาร่าสีน้ำตาลนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันผิดหรือโบ๊ะบะอะไรมาเนี่ย มันยังเป็นสีน้ำตาลไงเข้าใจปะมันจะไม่ใช่สีดำอ่ะ เราก็จัดระเบียบคิ้วเราไป พอรู้สึกว่ามันโอเค หรือพอหรือควรพอก็พอนะ แล้วเราก็มาลงเป็นมัสคาร่าขนตาล่างเอานะจ๊ะ นี่ขนตาล่างก็มา เห็นนะหน้ามาละอ่ะ พอขนตาล่างมาเราก็ควรพอละ เพราะมันจะสายละ เราก็จะไป make make get dress กันนะคะ แต่งตัวค่ะ ไปแต่งตัวมาแล้วหลังจากนั้นก็ไปเซ็ตผมนะคะ อ่ะ ผมมาชุดมา โอเค let's go ไปทำงานกันค่ะ ปิดแอร์ เราก็ปิดโทรทัศน์
เชื่อก่อนส่งมอบงานก็คือ pre-finance เพื่อใช้วาง
อ่ะ ไม่ปิดให้ฉัน เราก็ปิดไฟแล้วก็สัมภาระอันหนักอึ้งนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ข้ามถนน เช้านี้ฝนตก อ่ะ เอาของขึ้นรถกัน โอ้ย โอเค เมื่อวานขึ้นรถหัวก็โขกกับประตูรถอะสุด ขออนุญาตนะคะ อ่ะ เตรียมตัวค่ะ on the way ค่ะ เช้านี้มีฝนตกแบบโปรยโปรยโปรยแบบสวยๆปะทำงานได้ let's go.